สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำมังงะเหมือนเดิมค่ะ เป็นมังงะโชโจนะคะ เป็นแนวออกเป็นนางร้ายค่ะ แต่ว่าแต่ละเรื่องมันมีจุดเด่นที่แตกต่างกันนะคะ มาเริ่มกันที่เรื่องแรกเลยค่ะ เรื่องแรกอ่ะ จะเป็นก็ตาม step เดิมนะคะ ก็คือนายเอกก็ถูกคู่หมั้นที่เป็นองค์ชายอ่ะถอนหมั้น ซึ่งนายเอกของเราก็จำรู้เนื้อเรื่องได้ก็เลย รู้ว่าที่นางเอกตายอ่ะเพราะว่าจอมมารซึ่งจอมมารเป็นเหตุผลเดียวที่ทำให้นางร้ายตายในเรื่อง เพราะฉะนั้นก็เลย วางแผนที่จะไปจีบ จอมมารละกันเพื่อที่จอมมารจะได้ไม่ทำร้ายตัวเธอ เธอก็จะไม่ตายนะคะ ตามเนื้อเรื่องก็คือ จอมมารเหมือนจะโค้งข้างมั้งคะ แล้วก็กลายร่างเป็นมังกร แล้วก็เหยียบนางร้ายของเราตายนั่นเองค่ะ ซึ่งก็คือวิธีไหนก็ตายอยู่ดีใดก็เลยไป จีบจอมมารซะเลย ซึ่งพระเอกของเราก็เป็นจอมมารนะคะ เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่สนุกค่ะ เพราะว่าเรื่องเนี้ย ถ้าหากว่าพระเอกดีใจอ่ะ เหมือน รู้สึกเหมือนมีความสุขอ่ะ ก็คือดอกไม้จะบานเต็มที่เลย แต่ถ้าหากว่าเศร้าขึ้นมาแล้วก็ เป็นอีกเรื่องที่สนุกนะคะ อยากให้ไปติดตามค่ะ เรื่องนี้เป็นนางเอกเป็นเรียกว่าสวยแล้วก็ฉลาดแล้วก็เก่งมากๆค่ะ ต่อกันด้วยเรื่องที่สองนะคะ เรื่องที่สองเนี่ย นางเอกของเราก็เหมือนตายแล้วก็ไปเกิดใหม่ เป็นนางร้ายในเกมจีบหนุ่ม แต่เรื่องนี้มันจะเป็นแนวที่ เรียกว่าโรคจิตหน่อยๆ ตัวละครในเรื่องนะโรคจิตกันทุกคนเลยเด็กของเราก็เลย ต้องเอาตัวรอด แล้วก็ไม่ไปพัวพันกับตัวละครอื่นๆเพื่อที่ตัวเองจะได้ไม่ตายนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องนึงที่สนุกเพราะว่าเรื่องเนี้ยพระเอกของเราอ่ะเหมือนเป็นเด็กกำพร้าที่พ่อนางเอกอ่ะ ช่วยเอาไว้แล้วก็มารับใช้นางเอก ซึ่งอยากให้ไปลุ้นกันว่าความรักของทั้งสองคนจะเป็นยังไง ระหว่างคุณหนูกับพ่อบ้าน ก็มาต่อด้วยเรื่องที่3นะคะ เรื่องที่3เนี่ย จะเป็นแนวนางร้ายค่ะ แต่รู้สึกเหมือนเรื่องนี้มันจะพิเศษกว่าเรื่องอื่น ก็คือเรื่องนี้นางเอกของเราเป็นคนที่เขียนหนังสือขึ้นมา ซึ่งหนังสือเรื่องนี้นางเอกของเราก็เป็นตัวร้ายนะคะ ซึ่งก็คือเหมือนเขียนหนังสือขึ้นมาแล้วสร้างให้ตัวเองเป็นนางร้ายในเรื่อง ซึ่งนางเอกในเรื่องจริงๆก็คือไปอ่านหนังสือเรื่องนี้ก็เลยเชื่อแล้วก็เลยทำตามหนังสือเล่มนี้นะคะ ส่วนพระเอกของเราหรือว่าเจ้าชายก็มารู้ทีหลังก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นน่ะขอได้ไหมเปลี่ยนตัวพระเอกในเรื่องได้ไหมให้เป็นคนอื่นไปได้หรือเปล่าในของเราก็คิดอยู่ระหว่างเงินที่ขายหนังสือแล้วได้กับ ตัวพระเอกอันไหนมีค่ากว่ากัน ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สนุกแล้วรู้สึกเหมือนนางเอกจะเป็นคนที่ชอบเงินค่ะ แต่ว่าไม่ใช่ชอบด้วยการที่ไปแย่งหรืออะไรนะคะ แต่หาเงินด้วยตัวเองค่ะ ก็คือเรื่องเนี้ยนางเอกสนใจแต่ทำธุรกิจอย่างเดียวนะคะ ซึ่งตระกูลของนางเอกก็เป็นอย่างนั้นค่ะ เป็นเรื่องที่สนุกดีนะคะ อยากให้ไปติดตามค่ะ ซึ่งใครที่มาหาเรื่องนางเอกแล้วก็เรียกว่าโดนนางเอกเรียกร้องค่าเสียหายไปแบบว่าเยอะมากๆเลยค่ะ